นักรบแห่งปฐพี ถอดรหัสชะตาผู้กล้าหาญและอดทนแห่งวันอังคาร วันอังคาร หากวันอาทิตย์คือพลังของไฟ และวันจันทร์คือความอ่อนโยนของน้ำ วันอังคารคือพลังแห่งนักสู้ คือความกล้าหาญที่มาพร้อมกับความแข็งแกร่งและไม่ย่อท้อ นี่คือวันที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระอังคาร หรือมังคละเทพ ผู้เป็นเทวดาแห่งสงครามและนักรบ ผู้ที่ถือกำเนิดในวันนี้จึงมีธาตุดินเป็นธาตุประจำตัว ซึ่งเป็นดินที่แข็งแกร่ง ดินที่พร้อมจะรับแรงกระแทก ดินที่อุดมไปด้วยแร่เหล็ก และพร้อมที่จะใช้พลังงานอย่างหนักหน่วงเพื่อสร้างความสำเร็จ ชีวิตของคนวันอังคารจึงเปรียบได้กับการเดินทัพ พวกเขาไม่ใช่คนที่เดินช้าหรือลังเล แต่คือคนที่มองเป้าหมายแล้วพุ่งชน มีความมานะบากบั่นและไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อย พวกเขาคือคนที่จะเป็นที่พึ่งพาได้เสมอในสถานการณ์วิกฤต เป็นคนตรงไปตรงมา และมีศักยภาพในการเป็นผู้สร้างความเปลี่ยนแปลง ลักษณะนิสัย หัวใจนักสู้และพลังแห่งธาตุดิน พลังงานของพระอังคารและธาตุดิน หล่อหลอมให้คนวันอังคารมีบุคลิกที่ชัดเจน และมีแรงขับเคลื่อนในชีวิตสูงมาก นักสู้และไม่กลัวปัญหา ความเป็นนักสู้คือ ดี เอ็น เอ ของคนวันอังคาร พวกเขาไม่ใช่นักทฤษฎี แต่เป็นนักปฏิบัติ เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหา พวกเขาจะไม่หลบหนีหรือรอความช่วยเหลือจากใคร แต่จะลุกขึ้นสู้และหาทางแก้ไขด้วยกำลังกายและกำลังใจของตัวเองอย่างเต็มที่ พวกเขาเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่เอาชนะไม่ได้ หากใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุด กล้าหาญและแข็งแรง ความกล้าของคนวันนี้คือความกล้าในเชิงรุก เป็นความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับศัตรู หรือกล้าที่จะบุกเบิกเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน พวกเขามีพลังงานในตัวสูงมาก ทั้งพลังกายและพลังใจที่แข็งแกร่ง ทำให้พวกเขาสามารถทำงานหนัก หามรุ่งหามค่ำ หรือรับแรงกดดันได้มากกว่าคนทั่วไป ตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ ธาตุดินทำให้พวกเขามีความมั่นคงและซื่อตรง พวกเขาไม่ชอบความวกวน ซับซ้อน หรือการเสแสร้ง ดังนั้นเมื่อพวกเขาพูด พวกเขาจะมักจะตรงไปตรงมา ชัดเจน และบางครั้งอาจจะดูห้วนหรือขวานผ่าซากไปบ้าง แต่ก็เป็นคนที่ไว้ใจได้ และพร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างคนที่รักและพวกพ้องเสมอ ความมานะบากบั่น พวกเขามีความอดทนและความพยายามสูงมาก เมื่อตั้งเป้าหมายแล้วจะทำอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าต้องเจออุปสรรคหนักหนาขนาดไหนก็ตาม ความสำเร็จของคนวันอังคารจึงมักจะมาจากความขยันและมานะอย่างแท้จริง ไม่ใช่โชคช่วย เรื่องดี ความสำเร็จจากหยาดเหงื่อและสองมือ คนวันอังคารได้รับพรจากชะตาให้มีความสำเร็จที่มั่นคง ยั่งยืน และเป็นผลลัพธ์จากการลงมือทำอย่างจริงจัง สำเร็จได้ด้วยความขยันและอดทน ตำราพรหมชาติเน้นย้ำว่าความสำเร็จของวันนี้ไม่ได้มาเพราะดวง แต่มาเพราะความอุตสาหะ พวกเขามีพลังงานในการทำงานที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตได้ด้วยกำลังของตัวเอง และทรัพย์สมบัติที่หามาได้มักจะมั่นคงราวกับรากแก้วของต้นไม้ใหญ่ เป็นผู้นำยามวิกฤต ในยามสงบ คนวันอังคารอาจดูเหมือนเป็นคนเจ้าอารมณ์และควบคุมยาก แต่เมื่อเกิดวิกฤตหรือความวุ่นวาย พวกเขาจะกลายเป็นที่พึ่งที่มั่นคงที่สุดทันที เพราะความเด็ดขาด ความกล้า และความสามารถในการตัดสินใจภายใต้ความกดดันจะฉายแสงออกมา ทำให้พวกเขากลายเป็นฮีโร่ในสายตาคนรอบข้าง มีทรัพย์จากอสังหาริมทรัพย์และที่ดิน เนื่องจากเป็นธาตุดิน พวกเขาจึงมักจะมีโชคลาภหรือความผูกพันกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์สินที่จับต้องได้และมีความมั่นคงสูง การลงทุนในสิ่งเหล่านี้มักจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่งอกเงยในระยะยาว ร่างกายแข็งแรงและไม่ย่อท้อต่อโรคภัย พลังของพระอังคารมักจะให้ความแข็งแกร่งทางร่างกาย ทำให้พวกเขามีสุขภาพที่ดี มีความอดทนต่อความเจ็บป่วย และสามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้เร็ว ข้อควรระวัง ดาบสองคมแห่งนักรบ พลังอันมหาศาลของพระอังคารก็มีด้านที่ต้องระวัง ซึ่งหากไม่ควบคุมอาจนำพาปัญหาใหญ่มาสู่ชีวิต หนึ่ง ใจร้อนและหัวแข็ง นี่คือข้อเสียที่เด่นชัดที่สุด ความใจร้อนทำให้พวกเขามักจะตัดสินใจเร็วเกินไป ขาดการไตร่ตรอง หรือพูดจาโพลงออกมา โดยไม่คิดถึงผลกระทบในระยะยาว และเมื่อรวมกับนิสัยที่หัวแข็ง คือไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของใคร ก็จะทำให้เกิดความขัดแย้ง และเป็นศัตรูกับคนรอบข้างได้ง่าย ทั้งที่ความตั้งใจของพวกเขาคือความถูกต้อง สอง ชอบตัดสินใจเร็วเกินไป ด้วยความที่ต้องการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน พวกเขามักจะลงมือทำก่อนคิด หรือสรุปเรื่องราวอย่างรวดเร็ว โดยยังไม่มีข้อมูลครบถ้วน การตัดสินใจที่วู่วามนี้อาจทำให้เกิดความผิดพลาดในการลงทุน หรือทำให้เสียโอกาสดีๆ เพราะรีบเร่งเกินไป สาม ใช้กำลังหรืออารมณ์นำทาง ในสถานการณ์ที่คับขัน หากควบคุมสติไม่ได้ คนวันอังคารอาจจะใช้กำลังหรืออารมณ์เข้าจัดการปัญหาแทนการใช้เหตุผล พวกเขามีแนวโน้มที่จะชอบการท้าทาย ชอบการเอาชนะ และเมื่อโกรธขึ้นมาแล้วจะรุนแรงและควบคุมยาก จนอาจทำลายความสัมพันธ์ หรือชื่อเสียงที่สั่งสมมาได้อย่างน่าเสียดาย สี่ เหนื่อยล้าและโดดเดี่ยว แม้จะกล้าหาญแต่ความที่ชอบแบกรับปัญหาไว้คนเดียว และไม่ยอมแสดงความอ่อนแอทำให้คนวันอังคารมักจะรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจอย่างหนัก และบางครั้งก็อาจรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะคนรอบข้างไม่กล้าเข้าใกล้ หรือให้ความช่วยเหลืออย่างที่ควรจะเป็น มงคลเสริมชะตา การปรับสมดุลพลังแห่งเหล็ก เพื่อช่วยควบคุมและเสริมพลังนักสู้ให้เป็นไปในทางสร้างสรรค์ ตำราพรหมชาติจึงแนะนำสิ่งของและสีสันที่ช่วยนำพาชัยชนะและความมั่นคง ของมงคล ของมีคม อาวุธ เหล็ก สิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของพระอังคารโดยตรง หมายถึงเครื่องมือในการต่อสู้ การทำงานหนัก และความเด็ดขาด การพกพาสิ่งที่ทำจากเหล็กหรือโลหะแข็ง เช่น นาฬิกาข้อมือที่มีส่วนประกอบของเหล็ก หรือเครื่องรางรูปอาวุธ จะช่วยเสริมพลังอำนาจและความมุ่งมั่นในการทำงาน สีเสริมดวง แดง ม่วง ดำ เป็นกลุ่มสีที่ช่วยเสริมอำนาจ ความมั่งคั่ง และลดอุปสรรค สีแดงช่วยกระตุ้นความกล้าหาญและความกระตือรือร้น สีม่วงช่วยเสริมสติปัญญาและความลึกลับที่น่าเกรงขาม สีดำเป็นสีที่มั่นคงและดูดซับพลังงานด้านลบ ทำให้พวกเขามีความหนักแน่นและดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ดอกไม้ประจำวัน กล้วยไม้ชมพู แม้จะเป็นสีชมพูคือสีประจำวัน แต่กล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์ของความปราณีต ความรัก และความมั่นคง เป็นดอกไม้ที่ต้องอาศัยความอดทนในการเลี้ยงดู จึงเป็นสัญลักษณ์ที่ลงตัวของความแข็งแกร่ง คือธาตุดิน ที่ถูกห่อหุ้มด้วยความอ่อนโยน คือสีชมพู ช่วยให้คนวันอังคารดูนุ่มนวลและน่าเข้าถึงมากขึ้น อัญมณี เพทายชมพู หรือ pink sapphire ถูกเรียกว่าตามพาพร หรืออัญมณีสีชมพู เป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยเสริมเรื่องความเมตตาและความอ่อนโยน ทำให้ความกล้าหาญลดลง และช่วยให้ได้รับความรักความเอ็นดูจากผู้อื่นมากขึ้นด้วย ขณะเดียวกันก็เสริมความมั่นคงทางการเงินด้วย เส้นทางอาชีพ งานที่ท้าทายและใช้กำลัง ด้วยพลังนักสู้และความแข็งแกร่ง คนวันอังคารจึงเหมาะสมอย่างยิ่งกับอาชีพที่ต้องใช้การแข่งขัน ความกล้าหาญและความเด็ดขาด ทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ปราบปราม อาชีพที่ต้องใช้ความกล้าหาญ ความเด็ดขาด และความมุ่งมั่นในการรักษากฎหมาย ช่างฝีมือ วิศวกร ผู้ควบคุมงานก่อสร้าง งานที่ต้องใช้ความแข็งแรง ความอดทน และการลงมือปฏิบัติจริง มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคได้ดี นักกีฬา เทรนเนอร์ ผู้ฝึกสอน อาชีพที่ต้องใช้ความมานะ ความแข็งแกร่ง และการตั้งเป้าหมายเพื่อชัยชนะ นักธุรกิจด้านความเสี่ยงสูง เช่น นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ นักลงทุนที่กล้าได้กล้าเสีย หรือเจ้าของกิจการที่ต้องบุกเบิกตลาดใหม่ พวกเขาจะรุ่งเรืองที่สุดในงานที่ต้องใช้การแข่งขัน การปะทะ และการลงมือปฏิบัติอย่างหนักหน่วง ความรักและคู่แท้ ปราการแห่งรักที่ต้องการความศรัทธา ในความรัก คนวันอังคารมีความจริงจัง และทุ่มเทให้คู่รักอย่างหมดหัวใจ แต่ก็มีความต้องการสูงเช่นกัน รักแรง หึงแรง ซื่อสัตย์ ความรักของคนวันอังคารนั้น ร้อนแรงและตรงไปตรงมา พวกเขาจะซื่อสัตย์และปกป้องคู่รักอย่างถึงที่สุด แต่ในทางกลับกัน พวกเขาก็มีความหึงหวงที่รุนแรงเช่นกัน เพราะเมื่อพวกเขาให้ความรักไปแล้ว พวกเขาต้องการความมั่นคงและไว้วางใจที่เท่าเทียมกัน ถ้าใดคนที่เคารพจะยอมอ่อนข้อ จุดสำคัญในความสัมพันธ์คือ คนวันอังคารจะยอมอ่อนข้อ และลดความหัวแข็งลงได้ก็ต่อเมื่อ พวกเขาได้คนที่เคารพนับถือมาเป็นคู่รักเท่านั้น คนรักต้องมีวุฒิภาวะ มีเหตุผล และสามารถเป็นที่พึ่งทางคิดให้พวกเขาได้ หากคู่รักมีความอ่อนแอ ขี้แย หรือไม่มีความมั่นคง พวกเขาก็จะรู้สึกว่าต้องเป็นผู้นำอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์เกิดความตึงเครียด เนื้อคู่เกื้อหนุนกัน คนเกิดวันศุกร์ ศุกร์คือธาตุน้ำหรือดินตามบางตำรา เป็นดาวแห่งศิลปะ ความอ่อนโยน และความเข้าใจ คนวันศุกร์จะนำพาความสุข ความโรแมนติก และความผ่อนคลายมาสู่ชีวิตที่เคร่งเครียดของคนวันอังคาร ทั้งยังเป็นผู้ที่เข้าใจ และสามารถใช้ความนุ่มนวลเข้าสยบความใจร้อนได้ คนเกิดวันเสาร์ เสาร์คือธาตุไฟหรือดินตามบางตำรา เป็นดาวแห่งความมั่นคง ความอดทน และความรอบคอบ คนวันเสาร์จะมาช่วยเสริมความหนักแน่น และความรอบคอบให้แก่คนวันอังคาร ทั้งยังเป็นเพื่อนคู่คิดที่สามารถร่วมสร้างความมั่นคงในชีวิตได้อย่างยั่งยืนและมีวินัย ตำรากล่าวว่า การจับคู่กับคนวันศุกร์หรือวันเสาร์จะทำให้ชีวิตคู่มีความสมดุล มีทั้งความรัก ความมั่นคง และความเกื้อหนุนในการสร้างฐานะ บทสรุปสำหรับผู้ครองวันอังคาร ชีวิตของคนวันอังคารคือเรื่องราวของความพยายามและความต่อสู้ พวกเขาคือผู้ที่สร้างสรรค์ความสำเร็จด้วยสองมือที่แข็งแกร่ง และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง หากคุณคือผู้ที่ถือกำเนิดในวันอังคาร จงภูมิใจในความเป็นนักสู้ที่อยู่ในสายเลือด จงใช้พลังกายและใจในการลงมือทำอย่างเต็มที่ แต่จงระลึกไว้เสมอว่า การชนะสงครามภายนอกนั้นสำคัญ แต่การชนะสงครามในใจคือการควบคุมอารมณ์สำคัญยิ่งกว่า จงเรียนรู้ที่จะหายใจเข้าลึกๆก่อนตัดสินใจใด ๆ และยอมเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนที่คุณเคารพได้ เมื่อคุณสามารถผสานความกล้าหาญเข้ากับความรอบคอบได้ ชีวิตของคุณจะมั่นคง และประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนตลอดไป และนี่คือบทที่ สาม แห่งตำนานผู้กล้าหาญ